รุ่นพี่คนหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าเจอรถจอดอยู่หน้าบ้าน ผมก็ไปขอซื้อลุงเขาออกมา แล้วก็ไปที่ขนส่งแล้วหาเลขตัวถังไม่เจอ ผมก็เลยโทรหาพี่ใช่ป่ะ
ใช่ตอนนั้นโดมาถามว่าไอ้593เกียร์เนี่ย VBA เนี่ยเลขตัวถังมันอยู่ไหนถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้เลยเลขตัวถังมันถูกซ่อนไว้อยู่ใต้เก๊ะข้างกระโปรงในระหว่างนั้นที่คุยกันกับอเลสซานโดก็ถามอเลสซานโดว่าขายไหมก็จีบอเลสซานโดว่าง่ายๆนะพออเลสซานโดเป็นคนได้มาอเลสซานโดก็เห็นว่าว่าเฮียเป็นคนสะสมรถ ก็เลยอยากจะมอบและส่งต่อให้ ดันดันดัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
BirdTornado ครับ
จูเนียร์สกูตเตอร์ครับ
ครับโกดังสกู๊ตเตอร์ EP นี้นะครับ เป็น EP พิเศษนะเฮีย ซึ่งเราเดินทางนะครับ กว่าเกือบ 700 กิโลนะ มาซื้อรถคันนี้
ใช่
ที่ลำปาง
ครับผม
ครับผม แล้วก็ รายละเอียดอยู่ในคลิปก่อนหน้านะ เราถ่ายให้ดูแล้ว แต่อันเนี้ยเราจะมารีวิวนะครับ ให้ดูว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ประวัติเป็นยังไง แล้วก็จุดจ่ายเงินนะ เป็นจุดตรงไหนที่เราจ่ายเงิน
ครับผม
ทางเฮียจ่ายนะ นี้เราจะมาถามเฮียก่อนว่าคันนี้ประวัติได้มายังไงบ้างเนี่ยครับ
ประวัติคันนี้จริงๆก็คือรถคันนี้นะเฮียเรียกว่า
ครับ
593เกียร์นะครับ
ครับ
รหัสก็เป็น VBA นะครับ
ครับ
คันนี้เริ่มจากว่า รุ่นน้องนะที่ลำปางชื่อโดนะครับ
ครับ
ก็ส่งเรื่องรถคันนี้มาปรึกษา
อืม
ว่าเฮียว่าในเล่มทะเบียนนะเลขตัวถังเนี่ยมันลงแบบนี้มันมาจากไหนนะ ทีนี้เฮียก็เลยตอบไปว่าโดไอตัวเนี้ย
ครับ
เลขตัวถังเนี่ยมันเป็นรหัสของเฟรมที่ว่ามันอยู่ซ่อนอยู่ด้านใน
อืม อืม
มันลงมาผิด
อืม
แล้วก็เลขตัวถังจริงๆมันอยู่ตำแหน่งนี้นะตำแหน่งคือข้างกระโปรง
อืม
ข้างเก๊ะนะครับก็เลยบอกโดไปให้ไปหาวิธีทำเอา
ครับ อืม
แต่ระหว่างนั้นก็เหมือนกับว่าก็เลยจีบโดไปด้วยเลยนะว่าเอ้ยโดขายหรือเปล่า
ขอซื้อ
ถ้าจบมาขายเฮียนะอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเฮียชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าตอนที่โดส่งมาเฮียส่งให้เฮียดูคร่าวๆแล้วโอเค
ครับ อืม
รถนี่ถูกต้องตามตำราหมดแล้วนะรายละเอียดเรามาดูกันทีหลังเราดูคร่าวๆ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือเรื่องเอกสารว่ามันสามารถ
เอกสารต้องชัดเจน
มันถูกต้องไหมมันโอนได้หรือเปล่ามันสามารถแก้เรื่องเลขตัวถังกลับมาให้ถูกต้องได้ไหมเพราะว่ารถพวกนี้มันเก่า
อืม ครับ
รถ593เกียร์เนี่ย VBA เนี่ยก็ประมาณปี
ครับ
2503 นะ 2504 ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้ 593 เกียร์
60 ปี
ใช่
ประมาณ 60 ปีนะครับ
สมัยก่อนมีการลงเลขตัวถัง คือเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รู้เช่น
ครับ
บางคนเจ้าหน้าที่บางคนในสมัยนู้นนะมันเป็นตัวหนังสือเขียนหวัดเขียนถูกตัวหนังสือคล้ายอะไรมันคล้ายตัวเลขตัวใดอย่างเงี้ยมันก็มีผิดมีเพี้ยนมีอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับผม
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองบางคนก็เอาเลขเครื่องไปลงเลขตัวถังเลขตัวถังมาลงเลขเครื่องบางคนก็เอาเลขเครื่องเนี่ยไปใส่ทั้งเลขเครื่องและเลขตัวถังเพราะหาเลขตัวถังไม่เจอเพราะเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับ อืม อืม
บางทีเจอขูดเลขอะไร ก็เอาไปใส่ที่รถ
อ่า
เช่นเฮียเคยเจอแบบเคสหนึ่งนะ
ครับ
PX
อ่า
เขาเรียกว่า P200E
ครับ
นะรถตัวนี้เป็นรถนำเข้าเมื่อสมัยก่อนเมื่อประมาณว่าปี 3 กว่า
ครับ
นำเข้าจากญี่ปุ่นสมัยนู้นยังจดทะเบียนได้ถูกต้อง
อืม
ฝาคาบิลเนี่ยมีรหัส IGM 8 อะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ไม่รู้ยังเอาอันนี้ไปลงเลยที่ฝาคาบิล
เอาฝาคาบิวไปลงในเล่ม
ใช่ก็เคยคือเคยไปลงในเล่มแล้วก็เราก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าตัวนี้สมัยก่อนลงผิดนะเลขเฟรมมันเป็นเลขนี้นะตามเจ้าของเก่ามายืนยันเราก็ทำให้ถูกต้องเราสามารถแก้ไขได้
อืม ครับผม
นะเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้ยากขอให้รถมันถูกต้องชัดเจนจริงๆแก้ไขได้หมด
อืม ครับ
ครับถ้าเรามีหลักฐานมีเหตุมีผลตามเจ้าของเก่าได้สบายมาก
ครับ แล้วอย่างคันนี้ประวัติเจ้าของเก่า คือใครที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเฮีย
เจ้าของเก่าเนี่ยเฮียรู้แต่ว่าเป็นเหมือนข้าราชการนะ
ทางพี่โดเล่าให้ฟังอ่า
เป็นข้าราชการประมาณว่า ข้าราชการมารับตำแหน่งอยู่ที่ลำปาง
ครับ
นะแล้วก็ใช้รถคันนี้วิ่งลำปางไปแม่ฮ่องสอนบ้างในสมัยนู้นนะก็ถือว่าโอ้โหระยะทางนี่โหดอยู่นะแต่สมัยนู้นน่ะมันเหมือนว่ารถมันยังดีอยู่
อ่า ใช่ ครับ
รถมันยังดีมีความสมบูรณ์นะ
ครับ
มันก็ขี่ไปได้ก็ไปเรื่อยๆตามทางของเขาป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กไปเรื่อย
อืม เขาบอกว่า เจ้าของเก่าเหมือนประมาณว่าได้จากเพื่อนตำรวจหรืออะไรเงี้ยนะเห็นพี่โดเขาบอก
ใช่คือเจ้าของเก่าเนี่ยคันนี้นะไม่
ครับ
คือเขาไม่ได้ซื้อออกห้างมาสมัยก่อนเขาซื้อต่อจากเพื่อนตำรวจมา
อ่า อ่า
เพื่อนตำรวจในวัยเดียวกัน
ครับ
ซื้อรถ มาแล้วก็ไม่ชอบ
อืม
หรืออะไรสักอย่างนะ
ครับ
ก็เลยขายต่อให้กับเพื่อนแล้วก็คือขายต่อสมัยนั้นมาซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณลุงเนี่ยเจ้าของรถคันนี้นะก็อายุ90กว่าแล้ว
อ๋อ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ล่าสุดก็คือที่ถามสอบถามว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมเขาบอกว่ายังมีชีวิตอยู่นะ
อ่า ครับผม
เพราะตอนที่ซื้อรถคันนี้มาคุณลุงเขาอายุ92แล้ว
ครับ
ต้องเรียกว่าคุณตาได้แล้วล่ะนะ
ใช่สูงอายุแล้วตอนนี้ผมอยากจะถามเฮียหน่อยว่าตัว59
ใช่
3เกียร์เนี่ยคือถ้าผมดูอย่าง ทั่วไปเลยมันก็ยังมีความคล้ายๆมันก็คือเหมือน64อยู่นะ
ใช่มันอยู่ใน body เดียวกัน
ใช่ไหม
pattern เดียวกัน
อืม
คือ64ก็พัฒนามาจากตัวนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นพูดง่ายๆอ่ะรถนะจากอดีตจนถึงปัจจุบันมันก็ส่งต่อถ่ายทอดกันมา
ครับ
อย่างตัวนี้ก็จะแตกต่างกันกับ64เล็กๆน้อยๆด้านเรื่องรายละเอียด detail เครื่องยนต์นะ
อืม ครับ อ่าตอนนี้อยากให้เฮียแนะนำเลยว่า body ก่อนจุด body เลยว่าแตกต่างอะไรยังไงบ้างจุดดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อ่า
หลักๆเนี่ยก็593เกียร์นะครับ
ครับ
593เกียร์เนี่ยปกติจะมีหัวจุดคันนี้เฮียเชื่อว่ามีแต่เป็นการทำสีในสมัยก่อนซึ่งตรงนี้จะเป็นทับทิม
อืม ปิดไปแล้ว
เขาอาจจะโป๊สีทับไป
อ่า
สมัยก่อนคือสีโป๊อัดไปแต่เฮียไม่ได้เปิดดูแต่เฮียฟันธงว่า
เป็นอย่างนั้น
ว่าเป็นอย่างนั้นถูกต้อง2คันเกียร์นะ
ครับ อืม
คันเกียร์เนี่ย593เกียร์จะเป็นขีด
อืม
เป็นขีดนะ
ครับ
หัวจะเป็นขีดคันเกียร์จะเป็นขีด
อืม
ซึ่ง64เนี่ย64เนี่ยเราพูดว่า61 62 63 64ใน body เดียวกันถ้าเป็นรถปีเก่าจะเป็นขีดหมดเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆ63 64 65จะเป็นจุด
ครับ
คือหัวจะเป็นจุดคันเกียร์จะเป็นจุดแต่นี้จะขีดคู่กับขีดจุดก็จะคู่กับจุด
เป็นขีด ครับ
ต่อมาเรื่องไม้นะไม้อันเนี้ย มันก็จะเป็น ไม้ร้อยนะเป็นแบ่งช่องแต่หน้ากระจกตัวเนี้ยนะ
อืม
มันเหมือนว่ามันฝ้าฟางแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีทำนะแต่ถ้าเรามองกันดีๆคนเป็นจะรู้เลยว่ามันเป็นรุ่นไม้แบ่งช่อง
อ่า ครับ
ซึ่ง64เนี่ยจะเป็น ไม้แบบ แถวยาวช่องเดียวแต่นี้จะแบ่งช่องเป็นรหัส
ครับ
เป็นแบบล็อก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 เนี่ยคือปีเก่ามันมีเอกลักษณ์ตรงนี้นะเป็นใบแบ่งช่อง
อืม ครับ
ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะ
สวิตช์ไฟ
สวิตช์ไฟเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นเขี่ยล่าง
ครับ
เขี่ยล่างกดดับอยู่บน
อืม
กดดับคือปุ่มนี้อยู่บนนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขี่ยล่าง
ครับ อืม
ซึ่ง64เนี่ยจะเป็นกดข้างกดดับจะอยู่ด้านข้าง
อ่า
สูงต่ำก็จะย้ายมาตรงนี้มันคือสลับตำแหน่งกัน
สลับกัน
มันเป็นการพัฒนาเพื่ออาจจะเป็นเพื่อ ในการใช้งาน
อ่า
อะไรสักอย่างนะคือเป็นการพัฒนาของรุ่นต่อรุ่น
ครับแล้วอย่างผมถามหน่อย
นะ
หัวไฟเนี่ย เหมือน64ไหม
เหมือนกันต่างกันก็ใช่ต่างกันที่รูไฟทับทิมตาแมว
เท่ากัน อ่าโอเค
ที่เฮียบอกเนี่ย
ครับเรามาดูในส่วนหน้าตรงเฮีย ครับผม
หน้าตรงนะก็ลายเซ็นนะลายเซ็นก็มีลักษณะเดียวกันนะเขียนเวสป้า150นะวัสดุอุปกรณ์ก็จะเป็น steel
ครับ
นะแต่นี้มีการเคยรื้อทำรถแล้วก็ถอดย้ำมานะแต่ยังใช้ลายเซ็นแท้อยู่
อืม ครับ
นะ2ตัว P นะตัว P ก็จริงๆแล้วเนี่ย593เกียร์เนี่ยนะ
ครับ
ตัว P เนี่ยจะเหมือน64เป็นอลูมิเนียมแต่เฮียเชื่อว่าอันนี้มันเป็น
อืม
P กระเบื้องนะแต่เป็น P กระเบื้องแท้
ครับ ครับ
นะตัวนี้น่าจะเอา ของพวก GS ของหรือของอะไรมาแปะใส่
อืม
นะเพื่อว่าให้มันครบในสมัยนู้น
ครับ
แต่ก็เป็นแต่ลายตั้ง
อ่า
593เกียร์แต่จะเป็นลายอย่างนี้เลย
อันนี้ถูกต้อง
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเป็น64ก็จะเป็นก้างปลานะมันจะมีขีดเพิ่มมาแต่อันนี้ก็ถือว่าถูกต้อง
ครับ ครับ
แต่จริงๆรถอะทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่มีอะไรตายตัวเฮียต้องบอกแบบนี้เพราะว่า1รถแต่ละรุ่นแต่ละปีมันมีความคาบเกี่ยว
อ่า บางทีเปลี่ยนแค่นิดเดียว
บางทีเปลี่ยนนิดเดียวบางทีใช้วัสดุตัวเดียวกันเลย
อ่า
รถเดิมๆเนี่ยเฮียไปดูมาแล้วนะในพิพิธภัณฑ์นะ
ครับ
ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันซึ่งเป็นรถเดิมๆแต่บางทีมันต่าง
อืม
ปีต่างรายละเอียดต้นปีปลายปีนิดเดียวเองเพี้ยนกันนิดเดียวเองแต่จริงๆเราถือว่า
อ่า ครับ ครับ
มันก็ถูกต้องตามฉบับของมันแล้วนะ
อืม บางโคน
ต่อมาก็จะเป็นบังโคลนหน้านะครับ
ครับ
บังโคลนหน้าก็จะแตกต่างจาก64คือ ตรงนี้จะเรียบหมดเลย
อืม
นะเรียบโค้งมนจะมีความเหมือน58นะเหมือนปี58ขึ้นมาแล้วจะเริ่มเป็นโค้งมนแต่ถ้า64จะมีเว้าตรงนี้ครับ64จะมีเว้า
อืม ครับ อืม
ตรงนี้มี curve ตรงนี้นะ
ครับ
บริเวณบังโคลนตรงนี้นะครับ593เกียร์จะมีเกือกม้ารองรับ
อืม
เพราะว่าบังโคลนเนี่ยตอนที่ปั๊มขึ้นมาเนี่ยมันต่างจาก64
ครับ อืม
64เนี่ยจะมีเหล็กดามเกือกม้าอยู่ด้านใน
อืม
แต่59เป็นเกือกม้าเหล็กดามอยู่ด้านนอกจะต่างกัน
ครับ อืม
ฝาครอบโช้คหรือฝาครอบเสื้อเพลานะครับก็เป็นขีดอลูมิเนียมอันนี้เป็นของแท้ติดรถมา
ครับ
ตามปกติโช้คหน้ากระบอกเหล็ก ตามสไตล์นะครับก็ถือว่า
อืม
ลักษณะรวมๆก็ถือว่าดีถูกต้องนะ
ครับ
อะไรเดิมๆอยู่ค่อนข้างครบครับ
เดี๋ยว ครับผม
ต่อมาก็มาดู body ด้านในนะครับ
อ่า
ตัวถังด้านในนะครับ
มาดูตัวถังด้านในต่อ
593 เกียร์นะครับ
ครับ
ก็มีลักษณะคล้ายกันกับ64ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะรางพื้น64จะเป็นรางเล็ก
อ่า ครับ ครับ
แต่593 เกียร์จะเป็นรางใหญ่
ครับ
แต่อันนี้รางไม่เดิมนะแต่เขาก็ ยังมีการทำรถขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยทำฉบับให้มันเหมือนเดิมที่สุด
ครับ
2 ขาเบรกนะครับ
อ่า
ขาเบรก593 เกียร์จะเป็นขาเบรกสั้น
ครับ
ซึ่ง64เนี่ยพัฒนาแล้วจะเป็นขาเบรกยาว
อืม
แต่593 เกียร์จะเป็นสั้นเท่านั้นนะ
สั้น ครับผม
ต่อมาก็จะเป็นบริเวณถังน้ำมันนะครับ
ครับ
ถังน้ำมันเนี่ย ภาษาคนเล่นรถเขาเรียกว่าถังจม
อืม
คือถังมันจะเป็นมีขนาดเล็กกว่า และขอบตรงนี้ไม่มีจะจมลงไปในตัวถังเขาเลยเรียกว่าถังจม แต่ถ้าเป็น 64 64 จะถังเต็มตัวถังเลย
อืม ครับ
อย่างนี้เขาเลยจะเรียกว่าถังจมนะ
อืม ส่วน
ต่อมาก็จะเป็น
อย่างเบาะอะเฮีย
เบาะอันนี้เฮียจับดูแล้วนะเฮียจับดูแล้วอันนี้เป็นเบาะเดิมเบาะเดิมจะมีลักษณะอย่างนี้แต่ขาดแค่หูเบาะแต่หนังเขาหุ้มมาใหม่นะ
ฐานเบาะ โครงเดิม
โครงเดิมยังอยู่เราไปหุ้มใหม่ใส่หูสวยเลย
ครับ ครับ
ตัว A แท้นะครับตัว L แท้ นะเอกลักษณ์ของมัน
อันนี้คือจับล้อไหลหลัง
ก็ จับล้อไหลหลังครับตัว A ตัว
ครับ
L นะ
อ่า
น็อตยึดล้อนะครับ น็อตยึดล้อยังเป็น3ตัวนะครับน็อตเบอร์22นะ
ครับ
รูในเป็นเกลียวเล็กยังเดิมๆอยู่ตามฉบับนะครับ
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นท้ายนะครับ
ครับ
รถคันนี้ยังเป็นท้ายเดิมอยู่นะครับคือเขาเรียกว่าท้ายกลม ท้ายกลมคือจะมีกลมแต่64จะเป็นท้ายเหลี่ยมคือตูดตัด
อืม อ่า
นะอันนี้ท้ายกลมยังเห็นได้ชัดเลยนะ
ตุดตัดนี่เพื่อไว้ติดแผ่นป้ายทะเบียนของฝรั่งปะ เกี่ยวไหม
ส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นการปั๊มขึ้นรูปของแชสซีรถเขามีการปรับเปลี่ยนไปเช่นบางโคลนหน้า
อ๋อ ครับ
ไอ้พวกนี้จะปั๊มทั้งใบนะแต่ว่า64จะเป็นปั๊มประกบ
อืม ครับ
แล้วก็สอดเกือกมาข้างใต้แชสซีรถมีการพัฒนาขึ้นอย่างตัวนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อ
นะก็จะมีการปั๊มแชสซีรถคือการประกบหลัง
ครับ
เป็นท้ายเหลี่ยมแล้วจะมีแผ่นอาร์คแล้วก็ใส่ท่อร้อยสายไฟแต่นี้ยังเป็นท้ายกลมอยู่เดิมๆนะ
อืม ครับ ครับ
ไฟท้ายอันนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่ยังเป็นไฟท้ายเดิมต้องเป็นไฟท้ายเล็กนกแก้วบางคนก็บอกไฟท้ายใหญ่
อืม
แต่ที่เฮียดูมามีทั้งสองรุ่นเลยตามปีตามที่เฮียบอก
ครับ อ่า
ไฟท้ายเล็กนกแก้วมีก็คือจะเป็น ส้ม แดงแต่อันนี้จะเป็นแดงล้วนนะครับอันนี้ยังเป็นไฟท้ายแท้อยู่นะ
ครับ แท้
อันนี้แท้เลยเป็นไฟท้ายทับทิมน็อตเดิมๆเลยนะน็อตเป็นทองเหลือง
ครับ
เหมือนเดิม
อืม
ต่อมานะครับกระโปรงข้างเก๊ะนะครับ
ครับ
1กุญแจล็อกคอเป็นทองเหลืองนะครับรุ่นจมนะอันนี้ถูกต้องตามหลักตำราเลย
ครับ
เรื่องที่2หอยล็อกเก๊ะหอยล็อกเก๊ะเนี่ยในบรรดารถ59นะมันก็
อืม
เราอาจจะเจอ2หอย
ครับ
คือ1เป็นหอยแบบ64ฝาเก๊ะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
ด้านในเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นหอยล็อกเก๊ะแบบแฮนด์แป๊บแบบ58อันนั้นจะเป็นรถปีเก่า
ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่เหมือนกันอยู่ที่รุ่นที่ปีเฉยๆ
อืม
ปีเก่ากว่าท้ายหัวปีท้ายปีก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
ต่อมาก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่วางแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
รถ593เกียร์มีทุกคัน
อืม
นะมีทุกคัน ที่วางแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ในกระโปรงนี้นะครับ ครับผมต่อมาก็เป็น
ครับ
เรื่องระบบเครื่องยนต์นะ
ครับ
อันนี้เราได้มาเดิมๆแบบนี้เลย
อืม
ก็จะเป็นกะโหลกเหล็ก ฝาพัดลมนะน็อตเล็กเหมือนเดิมเครื่องยนต์3เกียร์
ครับ
นะ ก็อย่างนี้อันนี้ก็มาสภาพเดิมๆเลยก็อุปกรณ์ก็ขาดไปบ้างอย่างตลับรวมสายนี่ก็ยังอยู่นะแต่ฝาบนมันแตกไป
อ่า
คอยก็ยังเป็นเฟียมซ่าเหมือนเดิม
ครับ
นะ ส่วนเรื่อง ระบบเบรกนะ64กับ59ต่างกันยังไง
อืม
หรือว่าบางคนเรียก62ต่างกันยังไงนะใน body อย่างนี้เอาพูดง่ายๆเลย593เกียร์นะครับ
ครับ
ระบบขาเบรกจะเป็นขาเบรกเดี่ยว
อืม
ซ้อนกัน
ครับ
คือมันเพิ่งพัฒนามาจากแฮนด์แป๊บแล้วมา58แล้วมาเป็น59 3เกียร์นะ
อืม
แล้วก็ พอหลังจากนั้นก็จะเป็น62ก็ยังเป็น61 62นะยังเป็นระบบขาเบรกเดี่ยวอยู่
ครับ
นะซึ่งหูดึงเบรกตรงนี้นะจะไม่มีสปริง
อืม อืม
อันนี้เดี๋ยวมันจะดูยากนิดนึงหูดึงเบรกตัวนี้จะไม่มีสปริงแต่ต่างกันกับ64นะ64เนี่ย64เต็มรูปแบบเนี่ยขาเบรกจะเป็น2ขาเพื่อระยะเบรกที่ดีขึ้น
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีการคืนของหูเบรกหลังเนี่ยมีสปริงและช่วยดันคืนทำให้ระบบเบรกดีขึ้นเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
ครับผมอย่างคันนี้อะเฮีย
ครับ
คือเรื่องความหายากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างณปัจจุบันสภาพ
ณปัจจุบันนะ
ครับ
ถ้าถามเฮียนะ
ครับ
รถ Vespa 593 เกียร์นะรถเดิมๆนะยังไม่มีการแปลงเกียร์มาจาก3เป็น4เกียร์นะและทะเบียนครบถูกต้องเนี่ยถือว่าหายากมาก
ครับ อ่า อ่า
ในอดีตเนี่ยเฮียเคยครอบครองนะรถ593เกียร์อยู่1คันอันนี้เฮียเล่าให้ฟัง
อ่า ครับ
ตั้งแต่เฮียเข้าวงการสกูตเตอร์ครั้งแรกเลย
อืม
นะเมื่อตอนเฮียอายุ
ครับ
14นะซื้อรถเป็นของตัวเองครั้งแรกเลยเมื่ออายุ14นะก็
ครับ
เฮียซื้อมาก็เป็นรถรุ่นนี้เลย593เกียร์
ครับ
เป็นรถตัวเดียวกับตัวนี้เลยทำให้เฮียรู้สึกว่า1มันมีคุณค่าหลายๆอย่าง
ครับ
คุณค่าทางการหายากของมันด้วยแล้วก็คุณค่าทางจิตใจนะ
อืม
เฮียเองอ่ะ ในเมื่อตอนเด็กมีการเปลี่ยนรถ เล่นขยับขยายก็เลยขายไป
อืม
พอขายไปเนี่ยเฮียก็เลย เสียดายก็เลยอยากตามหา
ครับ
ซึ่งในบ้านเฮียเนี่ยทั้งหมดเลยนะหายากไม่หายากลองคิดดูเฮียไม่มีเลยเฮียมีคันนี้แค่คันเดียวเนี่ย
ครับ ก็คือได้คันนี้มาคันเดียวที่จะครอบครอง
ใช่ ใช่เนี่ยได้คันนี้มาคันเดียวตอนที่เฮียเจอเนี่ยเฮียเก็บได้แต่เก็บไว้ในใจนะเฮียรู้สึกแบบ
ครับ
หาแม่งเนื้อคู่เว้ยโชคดีมากเลย
เออ ครับ
เรานะเคยตามหาเราอยากจะหานะ มันก็หาไม่มานะ
อืม
แต่พอตอนบทมันจะมานี่มันมาเองง่ายๆเลยนะแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ครับผม ครับ
บางทีเฮียก็ยังเชื่ออยู่นะว่ารถมันเลือกคนนะแต่เฮียเชื่อว่ารถมันมีเนื้อคู่นะ
อืมครับ อ่า
คันนี้อย่างคันนี้ก็นี่เอกสารเรียบร้อย
ทะเบียนถูกต้อง
ถูกต้องเลยครับปลอดภัยไม่มีปัญหาเลยนะ
อ่า อ่า
อันนี้ เบอร์หันป้ายทะเบียนกลับหลังเอาไว้
ครับผม
เฮียก็มีเรื่องจะฝากนะ
ครับผม
สำหรับคนที่เล่นรถสกูตเตอร์เนี่ยนะอาจจะมีรถในดวงใจนะคันใดคันหนึ่งรุ่นที่ชอบปีที่ใช่นะเคยครอบครองแล้วหรือผ่านมือไปแต่ถ้ามีโอกาสแล้วนะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
ได้เก็บ
ครับผม
ได้เล่นได้ครอบครองได้ขับขี่ได้สนุกกับมันนะเฮียแนะนำว่าให้หาเก็บเอาไว้บ้างนะเพราะ
คือมันไม่จำเป็นต้องแพงไม่จำเป็นต้องอะไรเลยนะ
ไม่จำเป็นต้องแพงบางคนอาจจะชอบสปินนะถูกๆบางคนชอบ
ใช่
PX
ครับผม
แล้วแต่อย่างเฮียเนี่ยเฮียชอบถือว่ารถรุ่นนี้
อ่า
เป็นรถคันแรกที่เฮียก้าวเข้าวงการ
ครับผม ใบเบิกทาง
ใบเบิกทางเลยเนี่ยประตูเลยประตูเลย
ครับ ครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์การรีวิวรถแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่รีวิวละเอียดแบบนี้ทุกคันนะครับทุกรุ่นก็จะทยอยนะเดี๋ยวเจอรุ่นไหนนะหรือออกมานะครับรุ่นไหนสวยๆนะจะมาถ่ายให้เฮียเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกคันเพื่อเพื่อนๆที่เล่นรถรุ่นนั้นๆหรือหาซื้อนะเป็นมาตรฐานในการเอาไปดูแล้วกันเปิดดู
ได้ ได้ก็ลองเอาไปดูไปศึกษากันแล้วกันเนาะ
ใช่
ต่างคนต่าง ประสบการณ์กันนะเนาะ
ครับ
ใครมีความรู้ทางด้านไหนก็แชร์หรือตอบใต้คอมเมนต์มาก็ได้เนาะ
ได้เผื่อใครมีข้อมูลอะไรอยากจะแชร์ก็พิมพ์ลงได้คอมเมนต์ได้
ได้ครับผม
ครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้
ครับผม
เราถ่ายกันที่เชียงใหม่เลย
ถ่ายที่เชียงใหม่เลย
ซื้อเมื่อวานวันนี้ยกมารีวิวให้ดูนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับถ้าชอบ
กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ
คอนเทนต์แบบนี้นะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็คือไลค์แชร์นะช่วยกันนะครับก็เราจะได้มีกำลังใจทำงานเพราะว่าเนี่ยงานยุ่งมากเลยขึ้นมา3วันเนี่ยนะครับก็พยายามเก็บให้ได้คอนเทนต์ไปฝากเพื่อนๆนะจะได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับรถเกียร์มือดูกันนะเฮียนะเพราะเราก็ยุ่งทั้งคู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ